ปลาไหลนะทุกคน โอ้โห สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับจัน Janjira นะทุกคนนะนี่ก็คือพี่สาวจันนะคะ วันนี้นะคะ จันก็มาอยู่บ้านพี่สาวนะคะ แล้วก็มาที่นาของพี่ชัยนะคะ พี่สาวกับพี่ชัยค่ะ วันนี้จันก็จะมาหากุ้งหาปูหาปลากับพี่สาวนะทุกคน มีทั้งปลาไหลกุ้งหอยนะคะ แล้วก็ปูนะคะทุกคนค่ะ ไม่พูดอะไรบ้างอะคะ ค่ะนั่นแหละค่ะพี่สาวไอนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็จะไปหากุ้งหาปูหาหอยหาปลากันเลยค่ะทุกคนไปแล้วค่ะ โหทุกคนเราได้ปลา ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็จะปิดน้ำก่อนนะคะอันนี้ก็คือพี่ชัยเราเอาใบบอนนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำมันไหลลงไปข้างล่างนะทุกคนแล้วก็จะปิดน้ำค่ะทุกคน นั่นแหละตอนนี้นะคะ เราก็จะช่วยกันปิดน้ำก่อนนะคะทุกคน มาดูกันตอนที่เราปิดน้ำเสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่ดอกกระโดงมาดู
มาดูหน่อยนี่ลิชิชิดูไป
ตอนนี้นะทุกคนเราก็ปิดน้ำเสร็จแล้วนะคะ น้ำก็น้อยลงแล้วนะทุกคน แล้วเราก็จะมาหาปลากันค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือจันก็จะเอาสวิงหาปลาก่อนค่ะ มาดูค่ะ นี่ทุกคน กุ้ง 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 นี่ ปลา ปลา ปลาก็มี นี่ โห อันนี้ โอ้ย อันนี้กุ้งใสมากเลย
แล้วค่ะ มีแค่ที่นี่เราบุญ
มีหญ้าปลาด้วยทุกคน กระดอก กระดอก เออ โห ทุกคน พี่สาวเราเจอผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ราสเบอร์รี่ป่า ราสเบอร์รี่ป่านะทุกคน นี่นะคะ สีแบบนี้นี่สุกหรือยัง
สีแดง
นี่ โห นี่ มีเยอะมากเลย เดี๋ยวจันจะเก็บให้ดูนะคะ
เก็บจะเล่นมาเดิม
โอเคเหรอ
เนี่ย อร่อยๆ เหรอ
อ๋อ วิธีเก็บอย่างนี้เหรอ มันมีแค่นี้เหรอ
เริ่มสุก
นี่ทุกคน เราจะลองกินดูนะคะ นี่นะทุกคน เราจะลองกินดู หวาน หวานแล้วก็เปรี้ยวนะคะ พี่สาวลองกินแล้ว นั่นแหละ อ๋อ มันน่าจะ มันจะเลื้อยนะคะ เหมือนองุ่นเลยนะคะ นี่ค่ะ อร่อย นี่อะไร
ปื้อแหละ
ดูนะคะ โอ้ทุกคน ใหญ่มาก นี่ทุกคน น้ำก็น้อยลงแล้วทุกคน แล้วก็หาปลาหากุ้งหาอะไรก็สะดวกแล้วนะคะ ได้ง่ายขึ้นค่ะทุกคน นี่ ได้ไหม ได้กุ้งนะทุกคน ส่วนพี่สาวพี่ชายเราก็อยู่นู่นนะทุกคน นู่น โอ้ปลากั้งปลากั้ง ได้อีกแล้ว
มาสิมาสิละโลกอที่
นี่ อันนี้คือปลาอะไรไม่รู้นะทุกคน เนี่ยแต่นอนเตเนี่ยก็เลยบอก
เนี่ยก็บอก
เนี่ย
เออมาดูว่าคุณแล้วกันเนี่ย
ชินบักเนาะ
คือว่า
โดเลยเลยไอ้บัดโด တနေနော်ဘောဒီ
มันกว่าละเราก็ละตัวกี่เดือน
โอ้ตัวโอ้
ไว้ที่เขาไปได้ตัวกี่
เนี่ย โอ้ทะมีเคนะทะมีเคตัวใหญ่มากเลย นี่ทะมีเค
ตัวที่ได้ มาดู แต่นะฮะตัวถ้าจะนี่
เดี๋ยวกูเวทน้องขว
ต้องรอให้เขาตั้งอยากลงมาเอง
เออสรุปที่ผมชอบไปแล้ว อืม
ค่ะ
ปลาไหลนะทุกคน โอ้โห ตัวใหญ่มากเลย จี้คลิบ้า ปลาไหลนะทุกคนตัวใหญ่มากเลย โอ้โหนี่ ปลาไหลทุกคน พี่ชายเราได้นะคะตัวใหญ่มากเลยนี่ โอ้พี่แกเลย
ไปหาก่อน
ตอนนี้นะทุกคนก็กลับมาที่บ้านของพี่สาวแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ก่อไฟเสร็จแล้วนะคะ อันนั้นก็คือปลาที่เราได้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูนะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็คือปลากั้งนะคะทุกคน แล้วก็ได้ทามิเคมาด้วย ได้กุ้งมาด้วยนะคะทุกคน นี่แล้วก็หอยนะคะ ตอนนี้กับข้าวเราก็สุกแล้วนะคะ เดือดเต็มที่แล้วทุกคน เราก็จะมากินข้าวพร้อมกันเลยค่ะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็จะมากินข้าวกันนะคะ นี่ค่ะกับข้าวมันดูกับข้าวนะทุกคน
I love
ที่ทำเมื่อกี้นะคะ อันนี้เป็น กุ้ง หน้าตาน่าอร่อยมากเลยทุกคน นี่ก็คือปลาก้างนะ นี่ปลาก้าง มีปลาหลายอย่างเลยนะทุกคน อันนี้กับข้าวที่เราทำเมื่อเช้านะคะนี่ นั่นแหละทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็จะมา รับประทานอาหารกันนะคะทุกคน นะคะ เดี๋ยวจะตักให้พี่สาวเราก่อนนะทุกคน
เป็นเยอะจัง
เราจะให้พี่สาวเราลองชิมก่อนนะคะว่าอร่อยไหม
แต่เป็นลงไปเต้น
นะคะดูพี่สาวเรากินก่อนนะทุกคนว่าอร่อยไหมถ้าอร่อยเราค่อยกินนะ ดูนิ้ว
อร่อย
<laughs> พี่สารว่าอร่อยนะทุกคน ตอนนี้เราก็จะมากินข้าวกันนะทุกคน
มีแบบเดียวแหละ
นี่นะคะ ปลาก้าง
นิดนึง